วันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์อธิษฐานว่า จะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาฤดูฝน ที่มีกำหนดเป็นระยะเวลา3 เดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือที่เรียกติดปากกันโดยทั่วไปว่า จำพรรษา พิธีเข้าพรรษานี้ถือเป็นศาสนพิธีสำหรับพระภิกษุโดยตรง ละเว้นไม่ได้ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม เริ่มนับตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 8ของทุกปี และสิ้นสุดลงในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11หรือวันออกพรรษา ในสมัยพุทธกาลนั้นพระพุทธเจ้ามิได้ทรงบัญญัติพระวินัยให้พระสงฆ์สาวกอยู่ประจำพรรษา เหล่าภิกษุสงฆ์จึงต่างพากันออกเดินทาง เผยแผ่พระพุทธศาสนาในที่ต่างๆ โดยไม่ย่อท้อทั้งฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝน ต่อมาชาวบ้านได้พากันติเตียนว่า พวกสมณะไม่ยอมหยุดพักสัญจรแม้ในฤดูฝน ในขณะที่นักบวชในศาสนาอื่นพากันหยุดเดินทางในช่วงฤดูฝน การที่พระภิกษุสงฆ์จาริกไปในที่ต่างๆแม้ในฤดูฝนอาจเหยียบย่ำข้าวกล้าของชาวบ้านได้รับความเสียหายหรืออาจไปเหยียบย่ำโดยสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ออกหากินจนถึงแก่ความตาย เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องจึงได้วางระเบียบให้ภิกษุประจำอยู่ที่วัดเป็นเวลา3 เดือน พระสงฆ์ที่เข้าจำพรรษาแล้วจะไปค้างแรมที่อื่นไม่ได้ แต่ถ้าหากเดินทางออกไปแล้ว และไม่สามารถกลับมาในเวลาที่กำหนดคือก่อนรุ่งสว่างก็จะถือว่าพระภิกษุรูปนั้นขาดพรรษา แต่หากมีกรณีจำเป็นบางอย่าง พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาสามารถไปค้างที่อื่นได้ โดยไม่ถือว่าเป็นการขาดพรรษา แต่ก็จะต้องกลับมาภายในระยะเวลาไม่เกิน7 วันก็คือ 1. การไปรักษาพยาบาลภิกษุหรือบิดามารดาที่เจ็บป่วย 2. การไประงับภิกษุสามเณรที่อยากจะสึกมิให้สึกได้ 3. การไปเพื่อกิจธุระของคณะสงฆ์เช่นการไปหาอุปกรณ์มาซ่อมกุฏิที่ชำรุด 4. หากทายกนิมนต์ไปทำบุญ ก็ไปฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลของเขาได้ ในช่วงวันเข้าพรรษาถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่จะถือโอกาสเข้าวัดทำบุญ ฟังเทศน์ แต่อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เรามักจะเห็นพร้อมๆ กิจกรรมการทำบุญคือถวายเทียนพรรษา ในอดีตมีเรื่องเล่าว่าในระหว่างวันเข้าพรรษา พระภิกษุสงฆ์จะไม่สามารถไปจำวัดที่อื่นได้ และประกอบกับว่าในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน วัดในต่างจังหวัดไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องอาศัยแสงสว่างจากเทียน ญาติโยมจึงมีการถวายเทียนในวันเข้าพรรษา เป็นที่มาของการแห่เทียนเข้าพรรษานั่นเอง โดยการทำบุญด้วยการถวายเทียนแบบนี้ มีอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้การทำบุญด้วยวิธีอื่นๆ หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานเล่าถึงเรื่องราวอานิสงส์การถวายเทียน หรือหลอดไฟในวันเข้าพรรษาว่า การถวายเทียนเข้าพรรษาหรือว่าถวายกระแสไฟ ในพระพุทธศาสนา เหมือนกันอย่างนี้ ถ้าเกิดเป็นเทวดาจะมีรัศมีกายสว่างมาก ถ้าบรรลุมรรคผลจะเป็นบุคคลผู้เลิศในทิพจักขุญาณ อย่างพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะท่านถวายเทียนเข้าพรรษาตลอดมา ต่อมาในชาติสุดท้ายเมื่อเป็นพระอรหันต์วิชาสามท่านสามารถมีทิพจักขุญาณสว่างกว่าพระอรหันต์ทั้งหมด แม้แต่พระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณก็ยังสู้มิได้ อีกประการหนึ่ง ถ้าท่านทั้งหลายไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็จะมีรัศมีกายสว่างมาก เพราะเทวดานางฟ้า และพรหมเขาถือรัศมีกายเป็นสำคัญ เขาไม่ถือเครื่องแต่งกายเป็นสำคัญ องค์ไหนถ้ารัศมีกายสว่างมาก องค์นั้นมีบุญมาก เมื่อมีจิตใจเลื่อมใส ได้ทำการบูชาเช่นนี้ พระชินสีตรัสว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ดังพระบาลีว่า ปูชา ปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลผู้ควรบูชา เป็นมงคลสูงสุด อันหนึ่งชื่อว่า ได้ขวนขวายในกิจ อันปราศจากโทษความเดือดร้อนในภายหลังมิได้ ย่อมได้รับผลพิเศษทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การถวายเทียนพรรษานี้เป็นโบราณประเพณีที่ทำสืบๆมาเป็นเวลาช้านาน เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา ภิกษุทั้งหลายต้องจำพรรษาในอาวาสของตน3 เดือน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงได้จัดทำให้เป็นกุศลพิธีขึ้น เมื่อได้นำเทียนไปถวายพระสงฆ์แล้วท่านก็จะได้จุดบูชาต่อหน้าพระประธานในพระอุโบสถ ส่งผลให้ผู้ถวายย่อมได้รับอานิสงส์คือ 1. ทำให้เกิดปัญญาทั้งชาตินี้และชาติหน้า เปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งเทียน 2. ทำให้สว่างไสวรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมทำให้มีความรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญ 3. ทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆที่มีปัญหาให้ร้ายกลายเป็นดี 4. เจริญไปด้วยมิตรบริวาร 5. ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 6. เมื่อจากโลกนี้ไปย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสว 7. เมื่อลาลับโลกนี้ย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ 8. หากบารมีมากพอย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุ คือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพาน คำถวายเทียนพรรษา ยักเค ภันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยัง ภันเต เอตัง ปทีปยุคัง สปริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสมิง อุโปสถาคาเร นินยาเทมะ สาธุโนภันเต อะยัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปทีปยุคัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตา ปิตุอาทีนันจะ ปิยะชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ สาธุธรรม